สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ มา รายงานความคืบหน้านะครับของการเทผนังกันดินนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเทผนังกันดินนะครับฝั่งซ้ายของตัวบ้านนะครับก็เป็นชั้นที่สองนะครับ ส่วนชั้นแรกนั้นเทไปหลายวันแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เทแล้วนะครับก็พายุโนอึลเข้านะครับ ก็เลยทำให้หยุดไปหลายวันนะครับเนื่องจากว่าอากาศปิดนะครับ แล้วก็ พายุเข้านะครับทำให้ ผนังนะครับ ทำให้ดินที่ถมไว้นะครับเกิดการสะสมของน้ำนะครับเนื่องจากว่า ฝนตกทั้งวันนะครับแล้วแต่ถึงแม้ว่าจะตกไม่มากนะครับแต่ว่าทำให้ดินสะสมน้ำมีน้ำหนักนะครับก็พังทลายลงมานะครับ ก็พังมาด้านที่ไม่เทก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่า ด้านที่เทแล้วนะครับก็พังให้ดินเข้าไปในร่องนะครับก็เอาออกยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าติดเหล็กนะครับ ก็ทำความสะอาดก็ ทั้งวันนะครับ สำหรับดินที่พังลงมานะครับก็สะสมไว้ตรงกลางนะครับก็จะเอาไว้ถมกลับนะครับตอนที่ทำผนังเสร็จแล้วนะครับก็ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นะครับพอๆกับดินขุดใหม่เลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ทำ ทั้งวันนะครับก็เสร็จนะครับเหลือ รายละเอียดเล็กน้อยนะครับการค้ำยัน แนวดิ่งนะครับ แล้วก็ แนวเส้นตรงนะครับเนื่องจากว่าแบบ เกนะครับเกของแบบมีขนาดเล็กนะครับก็ ยกไปเหยียบมาก็ทำให้งอได้นะครับก็ต้องมีการค้ำยัน ดัดช่วยให้ตรงนะครับก็ต้องดึงเอ็น ดูแนวนะครับแล้วก็ ค้ำยันช่วยนะครับ ถ้า โค้งก็ดันกลับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จุดไหนไม่มีปัญหาอะไรก็ก็ค้ำยัน รักษาแนวไว้นะครับเวลาเราเทคอนกรีตนะครับก็อาจจะ ล้มได้นะครับ ส่วนการเตรียมเนื่องจากว่าวันนี้นะครับจะเทคนเดียวนะครับไม่มีผู้ช่วยนะครับก็ได้ทำร่องทางเดินไว้นะครับเพื่อที่สะดวกในการเดินไปเทนะครับ ก็ ตั้งย้ายโม่มาให้อยู่ใกล้ๆนะครับเท ก็เทลงกระบะแล้วก็ตักไป นะครับแล้วก็ตักไปใส่แบบเลยนะครับจะได้สะดวกนะครับ วันนี้โม่เล็ก ถ้าเป็นโม่ใหญ่ก็ ถ้าเป็นจำนวน ถุงก็ สี่ถุงนะครับสี่ถุงก็ประมาณสิบหกโม่ นะครับ ก็อาจจะแบ่งท่อนละ ท่อนละห้าโม่นะครับสามท่อนนะครับช่วงล่าง ช่วงเช้าก็มีเวลาประมาณ ถึงสี่โมงเช้านะครับต้องฟังไปทำงานนะครับ ก็จะมาช่วงบ่ายได้รอบหนึ่งนะครับช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับตอนนี้ ปูนนะครับสั่งมาแล้วนะครับแล้วก็หินสั่งมาสองคิวนะครับ สำหรับทรายนั้นก็เป็นทรายในพื้นที่นะครับ ให้ ชาวบ้านขนมาให้นะครับก็เที่ยวละสองร้อยนะครับที่กอง นี่ก็สองเที่ยวนะครับเป็นทรายที่ ไหลลงมาจาก จาก ไร่มันนะครับไหลลงมาก็ จะมีการแยก ตะกอนดินกับทรายออกจากกันก็ ก็ ก็เหลือเฉพาะแต่ทรายนะครับก็ชาวบ้านก็ไปตักมา มาใช้กันนะครับเราไม่มีรถก็ต้องจ้างชาวบ้านนะครับขนมาให้นะครับ ถ้าปกติแล้วก็จะเป็น ของรถ น่าจะสามร้อยห้าสิบนะครับถ้าเราสั่งสั่งรถมานะครับเป็นทรายแม่น้ำนะครับ ราคาสามร้อยห้าสิบนะครับ นะครับก็คงมีเท่านี้นะครับเดี๋ยว ถ้า สะดวกก็จะตั้งกล้องถ่ายตอนเทปูนกันแล้วกันนะครับสำหรับ ในคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ